สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดรอบบ่ายประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าอเลฮานโดร garnacho อาจจะโดนสมาคมฟุตบอลอังกฤษลงโทษแบนนะครับเนื่องจากว่าเขาได้ทำการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเป็นรูปอิโมจิคิงคองซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนั้นก็มีการแท็กชื่ออังเดโอนาน่าอีกด้วย ซึ่งทาง เอฟ เอ นั้นก็มองว่าการที่ garnacho ทำแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการเหยียดสีผิวนะครับ และทาง เอฟ เอ นั้นก็กำลังที่จะติดต่อกับสโมสรแมนยูเพื่อที่จะเสาะหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพฤติกรรมของ sancho บนโลกโซเชียลมีเดียที่มีต่ออังเดโอนาน่าอีกด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเมื่อประเด็นนี้มันเกิดขึ้นนะครับทางด้านเจ้าตัวอย่างอังเดโอนาน่านะก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน ไอ จี เพื่อปกป้อง garnacho นะครับโดยมีใจความว่า garnacho เนี่ยเขาแค่จะบอกว่าผมเป็นคนที่มีพลังและมีความแข็งแกร่งได้โปรดอย่าเอาประเด็นตรงนี้ไปสานต่อให้มันบานปลายเลยนะครับที่ทางโอนาน่านะได้ออกมาโพสต์นะครับก็ต้องขอย้อนกลับไปในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบ นะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันคล้ายๆคลับคากับทางเอดิสันคาวานี่ดาวยิงของปีศาจแดงนะฮะที่ในตอนนั้นนะทางคาวานี่เนี่ยก็โดน เอฟ เอ แบนไปถึงสามนัดและก็โดนปรับเงินไป หนึ่งแสน ปอนด์อีกด้วยจากการที่คาวานี่โพสต์คำว่าเนอร์จิโตซึ่งเป็นภาษาสเปนแปลว่าเจ้ามืดนะครับเมื่อคาวานี่เนี่ยโพสต์ลงแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยฉันทำผิดแล้วเนี่ยก็รีบลบเหมือน garnacho เลยแต่สุดท้ายนะครับทาง เอฟ เอ นั้นก็จับมาลงโทษอยู่ดีนะครับโดยการที่ เอฟ เอ พาคาวานี่ไปอบรมเพื่อระมัดระวังพฤติกรรมการแสดงออกทางโลกโซเชียลมีเดียนะครับก็ยังว่าล่ะครับในตอนนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าสโมสรแมนยูเนี่ยมันก็เป็นสโมสรที่หลายๆคนนะครับก็จับตามองอยู่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า garnacho จะโดนแบนเรื่องที่ไม่ใช่การกระทำในสนามหรือไม่ซึ่งถ้าหากโดนแบนขึ้นมาจริงๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้มีปัญหาให้ eriktenhak อดใช้งานนักเตะตัวรุกแทบจะครบทุกสาเหตุนะครับอ๋อก็ลืมบอกไปนะครับอันนี้ก็ตามรายงานของไทโรนมาเชลผู้สื่อข่าวของสำนักงานข่าวเมนนะครับทุกคน ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Mail นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าขณะนี้อารอนวานบิสก้ากลับมาฝึกซ้อมบนพื้นหญ้าได้แล้วที่ศูนย์ฝึกแคริงตันและตอนนี้ทางวานบิสก้านั้นก็กำลังใกล้จะกลับสู่ความพร้อมแล้วมีความคาดหวังกันว่าเขาอาจจะพร้อมภายในสิบวันข้างหน้าในการลงเล่นให้กับสโมสรแมนยูหากขั้นตอนสุดท้ายของการฟื้นฟูเป็นไปตามแผนนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของแมนยูแล้วกันเนาะข่าวนี้ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดว่าจะพยายามเซ็นสัญญากับโซเฟียอัมราบัตด้วยสัญญาถาวรก่อนสิ้นสุดฤดูกาลนี้นะครับก็อย่างว่าล่ะครับการที่แมนยูจะเซ็นสัญญากับอัมราบัตแบบถาวรเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าพี่ casemiro ของเราเนี่ยแกก็ค่อนข้างที่จะไม่ไหวแล้วล่ะดูจากอายุอานามแล้วแล้วก็ความฟิตในสนามนะครับแต่ละนัดแต่ละนัดเราก็น่าจะสังเกตเห็นนะครับว่าแกแกไม่ค่อยไหวนะอ่ะอย่างไรก็ขอให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของลอรี่วิสเวลนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแอนโทนีปฏิบัติตามความต้องการของ eriktenhak และพร้อมจะลงสนามในทุกตำแหน่งที่ eriktenhak นั้นมอบหมายซึ่งแตกต่างกับจาดอน sancho ที่ไม่ต้องการทำตามคำสั่งของ eriktenhak นะครับทั้งนี้นะครับทางลอรี่วิสเวลเนี่ยเขาก็ยังได้พูดทิ้งท้ายได้ว่า sancho เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูในตลาดหน้าหนาวในมกราคมนี้ซึ่งการย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับจาดอน sancho แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้การย้ายทีมใดนั้นก็จะต้องได้รับการตกลงจาก sancho ก่อนว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่า sancho ไม่ต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูแน่นอนว่าทางเลือกสุดท้ายก็คือสโมสรแมนยูนั้นอาจจะต้องยกเลิกสัญญา sancho และอาจจะเสียค่าชดเชยให้กับจาดอน sancho ก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ The Atlantic นะครับที่ออกมารายงานว่า ริชาร์ดอาร์โนคาดว่าจะลาออกจากตำแหน่งหากเซอร์จิมแรดคลิฟประสบความสำเร็จในการเข้ามาซื้อหุ้นส่วนน้อยของสโมสรแมนยูซึ่งว่ากันว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟอาจจะแต่งตั้งชองคอสบองเข้ามารับตำแหน่งแทนริชาร์ดอาร์โน โดยข้อมูลของชองคลอสบองก็มีดังนี้นะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เขาก็เคยเป็น ซี อี โอ สมาคมเทนนิสของฝรั่งเศสนะครับ และต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขาก็เป็น ซี อี โอ ของสโมสรยูเวนตุสนะครับ และต่อมา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาก็เป็น ซี อี โอ สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมนนะครับและปัจจุบันนี้นะครับเขาก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Ineos Sport นะครับก็เป็นบริษัทของเซอร์จิมในด้านกีฬานะครับหมายความว่าเขาเนี่ยจะมาดูแลด้านกีฬาทั้งหมดให้กับเซอร์จิมนะครับก็อย่างว่าละครับมันก็เป็นคนรู้จักของเซอร์จิมนะเขาก็อยากจะทาบทามมานะครับอ่ะก็ต้องรอดูนะครับว่าในอนาคตมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ในตำแหน่งผู้อำนวยการคนใหม่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ